มาคุยกันสักหน่อยเพราะว่าคอการเมืองบอกว่าฟังคําชี้แจงของอท่านประวิทย์แล้วฟังคําชี้แจงของทีมโฆษกพลังประชารัฐแล้วบางคนยังติดใจย,ยังไม่เคลียร์นะครับเพราะเรื่องนี้มันน่าจะมีนัยยะทางการเมืองเนี่ยแฝงอยู่ด้วยนะครับก็เลยชวน อาจารย์ธนพรศรียากุลนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายเนี่ยมาร่วมพูดคุยกันสักหน่อยตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับอาจารย์สว,รรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณต้นครับคุณโอครับครับอาจารย์ฟังคลิปเสียงของที่เขาบอกว่าเป็นคลิปลุงต้องบอกว่าคอการเมืองหลายคนนะครับยังคงไม่เคลียร์อาจารย์ฟังแล้วอาจารย์เคลียร์ไหมครับแล้วก็มีคําชี้แจงจากทางโฆษกของพลังประชารัฐด้วยฟังคําชี้แจงฟังจากคลิปแล้วอาจารย์เคลียร์ไหม ครับ <R> ผมเรียนก่อนนะครับว่าจริงๆเรื่อง AI เนี่ยนะครับถ้าจะให้มันแน่นหนากว่าน,นี้เนี่ยก็รยนเสนอพระพลังประชารัฐว่าควรจะให้หวิทยบการเนี่ยนะครับเขาทำการพิสูจน์นะครับว่ามันมาจาก AI จริงๆคือการสร้างเสียงจาก AI เนี่ยมันทำได้นะครับแต่ว่าการจำแนกให้เห็นวา่าเสียงนี้นะครับเป็นเสียงผู้จริงเสียงนี้สร้างจาก AI เนี่ยมันก็ทำได้เช่นเดียวกัน ครับนะครับแล้ววันนี้เนี่ยว,วิธีทําก็ไม่ได้ยากอะไรครับวันนี้รุงมป้อมเป็นสสก็ไปประชุมสภานะครับเจอคุณเทงหัวหน้าพัปกประชาชนซึ่งเป็นวิศวกครคอมพิวเตอร์ก็บอกเทงช่วยหน่อยนะครับแล้วก็คุณเทงที่สูดแป๊บเดียวครับแค้หลอกนะครับแล้วก็ให้พักพลังประชารัฐเอาไปแถลงข่าวซะมันก็จบกับเอไอนะครับเพราะฉะนั้นการพิสูจน์เนี่ยมันอยู่ที่พลังประชารัฐเนี่ยจะกล้าพอไหมที่จะพิสูจน์ แสดงว่าอาจารย์ไม่เชื่อว่าเป็น AI ฟังดูเหมือนอาจารย์ไม่ค่อยให้น้ำหนักว่าเป็น AI เท่าไหร่นะฮคือผมเรียนว่า AI ที่จะทำได้แบบนี้เนี่ยมันต้องเก็บข้อมูลเยอะมากนะครับแต่แน่นอนว่านะครับข้อมูลลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เก็บกันง่ายๆไงนะครับก็แสดงว่าการเก็บข้อมูล AI เสียงลุงป้อมลีลาลุงป้อมเนี่ยมันจะต้องเก็บมาเป็นอย่างน้อยก็สิบปีแหละนะครับเอาว่าตั้งแต่ขึ้นบคํำนาจในยุคคอสชมาได้ นะครับแล้วถึงเอาแบบระบวนผลนะครับผมจะเรียนว่าเทคโนโลยี AI ที่ที่เติบโตมาจนถึงขั้นนี้ได้นี่นะครับผมคิดว่ามันก็มีพัฒนาการมาโดยลําดับครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเก็บข้อมูลย้อนหลังมาสิบกว่าปีแล้วเอามาสร้างเนี่ยนะครับมันมีโอกาสแต่ผมเรียนว่ามันมันความเป็นไปได้เนี่ยมันน้อยกว่าเป็นของจริงอืนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็เคารพนะครับในในสิ่งที่ทางทักถแถลงนะครับผมก็เลยบอกว่าก็ไม่ยากอะไรนะครับก็เอาไปให้พิศวรรคอมพิวเตอร์เขาตรวจสอบซะบนะครับ แล้วก็เลยเสนอว่าง่ายที่สุดตอนนี้ลุงป,ป้อมไปคุณสุภาแล้วก็ไปวานคุณเทงอะนะครับคุณเทงเก็คงได้แรงน้ำใจหรอลุงป้อมนะครับอาจารย์รจะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้รรแหละอ่ะเดี๋ยวต้องต้องมีการตรวจรรสอบว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่แต่ประเด็นคือถูกนํามาเผยแพร่ถูกนํามาเปิดเผย ในช่วงเวลานี้นะครับช่วงเวลาที่บริบททางการเมืองมันมีความหลากหลายมีเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องของจริยธรรมเรื่องของคุณสมบัติคุณลักษณะต้องห้ามอาจารย์ว่ามันมีนัยยะอะไรที่เขาจะต้องมาปล่อยในช่วงนี้โอ้ยมันแน่นอนชอบยกตัวอย่างง่ายๆเนาะหัวเมียแต่งงานก็จดทะเบียนกันอืนะครับพอวันหนึ่งนะครับเมียไปมีกิ๊บนะครับแต่หัวไม่ยอมอยากให้ นะครับนะครับแล้วผัวเนี่ยนะครับก็ไปเสียบกิ๊กนะครับส่วนเมียเนี่ยนะครับทนอยู่กับผัวไม่ได้ผัวไม่ยอมอยากให้ไปอยู่กับกิกแล้วก็มีเอาคืนโดยความรู้เห็นเป็นใจของกิ๊กนะครับเรื่องนี้มันก็วนเวียนเป็นซีรีส์เกาหลีอย่างนี้แหละครับนะครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผมเคยบอกแล้วว่าการต่อสู้ระหว่างคนบ้านป่านะครับแบบนายใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะต่อสู้กันแบบฟังก้อนโยกอะนะครับนิยายจีนอ้างชิโกงกับ เอาเยี่ยงหงอะสู้กันจนกว่าไทยจะหมดลมไปก่อนนะครับก็จะผัดกันแท้ผัดกันชนะนะครับวิธีการทุกรูปแบบไม่ว่าใต้ดินบนดินก็จะถูกเอามาใช้หมดนะครับอย่างเช่นกรณีเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคุณโอนะครับแต่คุณต้นก็บอกแล้วว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าหรือวันนี้เนี่ยทางเพื่อไทยก็ก็จะเอาคืนและไปร้องปอปปชบ,บใช่ไหมครับ พราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วครับว่าผัวเมียเคยอยู่ด้วยกันวันหนึ่งปู่อาเมียเมียมาอยู่กับกิ๊กแต่ผัวไม่ยอมจดทะเบียนยานะครับแถมผัวเนี่ยไปดาลูกสาวกิ๊กด้วยนะครับกิ๊กจะกิ๊กับเมียนะครับก็เลยแนก็ต้องมาสางแฉนึืนนะครับครับอาจารย์มันจะเป็นซีรีส์เกาหลีอย่างนี้แหละครับครับซีรีส์นี้มันจะไปกระทบกระเทือนกับลุงป้อมหรือว่าพลังประชารัฐมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์หลังจากนี้ครับ ผมเรียนจริงๆนะครับว่าโดยเนื้อหาเนี่ยอย่างคลิปที่หนึ่งเนี่ยการที่สมมุติว่าเป็นลุงป้อมเนี่ยนะครับแล้วท่านบอกว่าท่านเป็นนายกเนี่ยผม,มผมไม่คิดว่าผิดอะไรครับนะฮะเพราะว่าเป็นหัวหน้าพรคก,การเมืองเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งแล้วฉันอยากเป็นนายกเนี่ยอไอ้นี่มันไม่ได้ผิดอะไรมันไม่ได้ผิดคํรมนองของท้าวนะครับแต่พวกแต่พวกคนอยากเป็นแต่ไม่กล้าพูดโดยตามไปมนะครับอันเนี้ย ที่ดูประหลาดแต่ที่บันทีเด็ดจริงๆนะครับการเมืองของแพร์ด์กไซเนี่ยมันคือทิพที่สองนะครับทิพที่สองคือเรื่องทวงเงินทวงทองเยอ่ะอันนี้เด็ดจริงอืนะครับเพราะว่านี่มันคือการสะท้อนให้เห็นว่าการขับเคลื่อนทางการเมืองเลยครับที่ผมเคยพูดว่าม็อบเนี่ยมันไม่มีเส้นเพราะไม่มีท่อน้ําเลี้ยงพรพัการเมืองก็ต้องมีกระสุนนะครับหัวก๊อกเปิดตันถึงจะสู้ได้เนี่ยอันนี้แหละมันสะท้อนอย่างดีที่สุดครับนะครับว่า พักการเมืองแบบเต่าขับเคลื่อนด้วยท่อนาเลี้ยงกับพักการเมืองแบบใหม่นะครับที่กาลังจะแถลงกันในสภาเนี่ยนะครับที่จายีเตชจะอยู่เนี่ยนะครับพักกากันยังไงอันนี้แหละมันมันคือสิ่งที่ประชาชนอย่างเราเนี่ยครับมันมันสัมผัสได้นะครับผ่านบทสนทนาในคลิปนะครับส่วนคลิปสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านประหลัดกระทรวงมหาดไทธธยท่านก็ออกมายอมรับแล้ว นะครับว่าอ่ามันเป็นกระบวนการขอความเห็นชอบก็ก็นั่นก็นในมุมของท่านนะครับแต่ในมุมของประชาชนก็จะได้เห็นว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของาการมีเครือข่ายนะครับาการมีคนของตัวเองในหน่วยงานนะหน่วยงานนี้เนี่ยมันก็มีจริงอีกเช่นเดียวกันครับนะครับเพราะฉะนั้นคลิปแบบนี้นะครับถ้าเกิดพลังประชารัฐบอกว่าคลิปกัรส่องล่าน่าสนใจผมก็รอนะครับเพราะผมก็ แอบได้ยินมานิดหน่อยแล้วนะครับก็อยากฟังลิปตบับเตมเหมือนกันครับที่ที่ได้ยินมานี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับตัวแนวๆนี่แหละครับแนวแนวซีรีส์เกาหลีนี่แหละนะครับแนวแนวนี้แหละนะครับผมแอบไปได้ยินมาสักประมาณสักสิ๊กนิ้าทีนะครับก็ก็อยากได้ยินพิปตบับเตมเหมือนกันนะครับอาจารย์ผมก็อยากแอบได้ยินบ้างเดี๋ยวต้องหลังไหม์สักนิดนึงนะอาจารย์คําถามถัดไปครับอาจารย์ วันก่อนพลังประรชารัฐเพิ่งออกปาชี้แจงว่าเขาเขาไม่เล่นหลอกเกมการเมืองแบบนิติสงครามอาจารย์ให้น้ำหนักกับการ,รแถลงการชี้แจงนี้มากน้อยขนาดไหนนิติสงครามกับสังคมการเมืองไทยนาทีนี้ครับครับคือผมคิดว่าการกระทำเนี่ยมันสําคัญกว่าคําพูดอืนะครับคือคําพูดว่าเราไม่เกี่ยวเรื่องนั้น เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันก็เข้าใจกันได้ว่าเปาเป็นพักการเมืองประต้องระมัดระวังมีข้อกฎหมายด้านนู่นนู่นนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับเรื่องด์กไซน์เนี่ยมันก็รู้อยู่นะครับว่าใครเป็นคนของใครเหมือนนายใหญ่ท่านเคยพูดไหมครับว่าการเมืองไทยนะครับมันแคบครนะครับเขาเห็นชื่อมาเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเป็นคนของใครอย่างที่นายใหญ่เคยพูดเรื่อง40สวอนะครับเขาเห็นชื่อมาเขาก็รู้แล้ว เรื่องนี้ผมยืนยันนะครับว่ามันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับแล้วสึดเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะลบกันอย่างนี้แหละนะครับผัดกันแท้ผัดกันผัดกันชนะผัดกันเปต่อโน่นนะจนนายกตายน้อยคบวาระนั่นแหละนะครับมีน้ำหนักพอที่จะการการเคลื่อนไหวต่างๆของบรรดานักร้องในช่วงนี้หรือว่าการที่ถ้าเกิดพลังประชารัฐเล่นเกมนี่ติดสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยนาทีนี้มีน้ำหนักพอที่จะสั่นคลอนรัฐบาลคุณแพทองทานได้ไหมครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการมีน้ําหนักพอหรือไม่พอเนี่ยมันอยู่ที่องค์กรอิสระจะเป็นใครครับนะครับเราต้องยอมรับว่าองค์กรเิสระสายบ้านป่าเนี่ยวันนี้นับถอยหลังกันหมดแล้วอืนะครับตอนเนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านไปเป็นองค์กรอิสระสีน้ําเงินครับนะครับก็จะใช้เวลาเปลี่ยนผ่านประมาณหนึ่งปีเ็จเศษนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งปีเ็จเศษเนี่ยนะครับนายใหญ่จะมีกลยุทธ์เยอะครับนะครับ พอไปยื่นเรื่องปุ๊บอ้าวก็ตั้งกรรมการนะครับกรรมการชุดที่หนึ่งไม่ตัดสินโยนไปกรรมการชุดที่สองอวนกลับกรรมการชุดที่สามวนเวียนวนเวียนสรุปแล้วไม่ต้องไปไหนครับนะครับแบบกรณีสารน้ำนูนวินิจฉัยกรณีเลขาธิการทัพภูมิใจไทยอะฮะจากสยามอะมแล้วก็ส่งเรื่องกลับมาที่กรกตจนวันนี้ก็ยังไม่ไปไหนก็แนวแนวนั้นนะครับอื ตัวเทคนิคที่สองเนี่ยก็มีการสร้างข้อเสนอที่เองปฏิเสธไม่ได้มาเกทับปั๊บกันอืนะครับครับเพราะฉะนั้นผมก็ถึงบอกว่ายังไงนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับเนื้อหาเนี่ยบางเรื่องก็ดูเหมือนจะไปได้ดีแต่ถ้าองค์กรอิสระไม่ได้อยู่ในเครือข่ายนะก็ยังไงก็ทําอะไรไม่ได้ครับครับครับอาจารย์มันมีเวลาของมันอยู่นะครับครับอาจารย์ครับตอนนี้เหมือนอ่ามรสมกําลังถาดถมเข้าไป อย่างบิ๊กป้อมไปยังพักพลังประชารัฐมีข่าวว่ากลุ่มกล้วนต่างๆมีข่าวว่าหลายๆคนเนี่ยทยอยเดินออกจากพักพลังประชารัฐไปอาจารย์มองอนาคตของพลังรรประชารัฐหลังจากนี้ยังไงครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยลุงป้อมนะครับก็มีทั้งแผนระยะสั้นระยะยาวครับแผนระยะสั้นนี้ก็คงจะเน้นเรื่องนิติสงครามเป็นหลักอื นะครับใครรับได้ก็อยู่ใครรับไม่ได้ก็เชิญออกไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะท่านก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาอยู่นะครับแล้วลักษณะการการเมืองอย่างนี้นะครับวันนี้ออกได้วันหน้าก็เข้ามาได้มันไม่น่าแปลกประหลาดอะไรหรอกนะครับแต่ผมให้เป็นข้อคิดไว้อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่เป็นนักการเมืองเนี่ยถ้าไม่เคารพวินัยพักเนี่ยก็อย่าหวังว่าจะไปจะไปเคารพวินัยรัฐบาลหรือไปเคารพวินัยสังคม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผม้านผมคิดว่าลุงป้อมเนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้ดีนะครับท่านถึงไม่ได้อนาทรร้อนใจอยากไปก็ไปนะครับถึงวันหน้ารมสารลับมาก็ค่อยมาว่ากันแต่ตอนนี้ขอเปิดนิติตสองคามก่อนนะครับอาจารย์สมมุตินะฮะสมมุติว่าคลิปเสียงที่ว่านั้นเป็นของจริงแล้วมันก็จะนําไปสู่คําถามสําคัญที่ผมเห็นสังคมคอการเมืองก็ตั้งคาถามแบบนี้ถึงบิ๊กป้อมมาตลอดว่าทําไมไม่วางมือทางการเมือง พลเอกประยุทธ์ไปแล้วพลเอกอนุพงศ์ไปแล้วทําไมบิ๊กป้อมยังสู้ต่อทางการเมืองอาจารย์มองว่ามีเหตุผลอะไรครับนะเพราะการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนเนี่ยฮะนะครับคือลุงป้อมเนี่ยจะไปบอกว่าแกอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับนะว่าลุงป้อมท่านมาตามคันลองที่ถูกต้องนะครับอืพูดจ,จริงๆคือท่านลงเลือกตั้งนะฮะผมพูดจ,จริงๆนะว่าลุงป้อมเนี่ยสงาง,งานกว่านาย,ยกนายน้อยหลายเท่าเรื่องอืเพราะลุงป้อมลงสมสัครสส นายกนายน้อยนะครับลงไปนั่งโหวตอย่างคุณอนุทินเมื่อวานเนี่ยเสนอชื่อรองประธานสภาเนี่ยทำไม่ได้นะครับครับ้นี่คือความสง่าง,งามทางการเมืองครับนะครับแล้วผมก็ไม่เห็นจะแปลกประหลาดที่ผู้ที่ยังคิดว่ามีเรี่ยวแรงยังมีปฏิปัญญาจะเสนอตัวมาให้ประชาชนเลือกแล้วไปตั้งพรรคลงสมัคเลือกตั้งผมว่านี่นะครับ ควรจะสนับสนุนให้ผู้อาวุโสทําแบบลุงป้อมเยอะๆนะครับเราจะได้มีตัวเลือกเพิ่มมากค,คือคือมันต้องจําแนกกันให้ออกนะฮะจะหมันไส้ลุงป้อมจะอะไรก็ว่ากันไปแต่หลักการเนี่ยเขาไม่ได้ทาอะไรผิดครับนะครับ,รบเขามาตามคันรองนายกนายน้อยซะอีกวันเนี้ถ้าให้คุณอิมรัฐตีช่วยมาไทายลาออกแล้วลงเลือกตั้งนะจะสัง,งานงานกว่านี้อีกเยอะครับไม่ได้หมายถึงว่า Big บิ๊กป้อมอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ในสักวันหนึ่งอาจารย์ว่าความคิดนี้มีอยู่ไหม คือการเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยนะครับมันก็ต้องอยากเป็นนายกนะครับตอนผมเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าพักคนธรรมดานะครับผมก็ต้องเสนอตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกครับครับแล้วผมก็ต้องอยากเป็นนายกอันนี้มันเป็นเป้าหมายทางการเมืองฮะผมว่าไม่ใช่เรื่องประหลาดนะครับแต่ถ้าคนเป็นหัวหน้าพักการเมืองแล้วอะไรแล้วแล้วบอกว่าไม่พร้อมเป็นนายกสิอันเนี้ยประหลาดครับนะครับ พราะนั้นผมถึงได้บอกเลยว่าเราจะชอบเขาไม่ชอบเขาในเรื่องส่วนตัวยังไงอันนั้นไม่ว่ากันแต่หลักมันต้องอยู่บนหลักก่อนว่าหน้าที่ของคนที่เข้ามาสู่ถนนทางการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนายกเนี่ยอันนี้มันไม่ได้ผิดแน่ๆน,นะครับแต่อยู่ที่เราจะเลือกเขาหรือเปล่าอน,นั้นเป็นติดของเราครับ,คร,บครับอ่าแล้วครับช่วงนี้ตรวจสอบอาจารย์เท่านี้นะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับคขอบพระคุณครับรอบอาจารย์ธนพรศรียากูลนะครับร่วมวิเคราะห์นะครับคลิปลุงอาจารย์บอกว่า ก็พิสูจน์ทราบให้มันชัดเจนเลยสินะครับง่ายๆเลยเดี๋ยวลุงป้อมถ้าเข้าสภาไปแถลงนโยบายของรัฐบาลแบบพิปรายเนี่ยไปเจอคุณเทง้งหัวหน้า <c oughs> พรรคประชาชนแกเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์วกรครับรก็ตรวจสอบได้ไม่ยากหรอกนะครับเรื่องนี้แต่จะเป็นจริงจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยอาจารย์บอกว่ามาปล่อยเอาช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เ,เป็นนิติสงคราม,มระหว่างบ้านจันทร์กับบ้านป่านะครับก็ ไม่น่าจะผิดไปจากนี้จารย้้มบอกว่าตอนนี้มีคลิปเหมือนกันเป็นคลิปของบ้านจันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดมานะจันบอกว่าได้มา10วิแล้วเดี๋ยวจะไปสืบสาวมาว่าหลังจากนี้คลิปเต็มเนี่ยะจะเป็นยังไงครับส่วนเราจะไปขอฟังด้วยอเอาส <c oughs> ิบวิก่อนก็ยังได้10วิก,ก่อนก็ยังดีอ,อาจารย์บอกบิ๊กป้อมมาแบบสง่างามกับลงเป็นสอสอนะครับคือเนื้อหาเนี่ยบิ๊กป้อมเป็นสสบัญชีรายชื่อ,อหนึ่งเดียวของพรรค อาจารย์บอกว่ามาตามคัดลองสง่างาม,ามแต่พองานในสภานี่โดนวิจาร์เยอะเลยเข้าสภาบ้างหรือเปล่าอ,อย่างนี้เป็นต้นแล้วแต่นะครับก็อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะชอบหรือไม่ว่าจะไม่ชอบมันมีข้อเท็จจริงปรากฏขึ้นมาอยู่ให้ได้วิพากษ์วิจารณ์กันก็ลองดูนะครับ